สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถาอินเตอร์นิวนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับมีความเคลื่อนไหวของคุณพิชิตชัยมงคลนะครับเขียนบทความเอาไว้บน Facebook เมื่อวันที่ 2 มีนาคม 2565 นะครับ บอกว่าสงครามเจ้าเล่ห์หลุมพรางของโลกสวย ยูเครนถูกอเมริกาสั่งให้บอกว่ายินดีต้อนรับนักรบอาสาทั่วประเทศพร้อมๆกับอเมริกาบอกว่านี่เป็นสงครามระหว่างประชาธิปไตยกับเผด็จการสูตรนี้มาจากอเมริกาเป็นคนชักใยทั้งนั้นมันมี2เรื่องน่าพิจารณา 1. นักรบอาสาร่วมรบความหมายก็คือว่านี่คือใบเบิกทางให้ทหารรับจ้างและทหารประจำการของอเมริกาและนาโต้เข้ารบได้โดยไม่ใช้คำว่าเป็นกองกำลังจากชาติใดมันเหมือนเป็นคำสั่งฟอกกองกำลังติดอาวุธให้เข้ารบโดยปกปิดสัญชาตินั่นเองเป็นความเจ้าเล่ห์ของอเมริกา อเมริกาใช้วิธีการนี้มาโดยตลอดตั้งแต่สงครามเวียดนามสงครามที่ลาวคือใช้กองกำลังอาสาซึ่งก็คือกองทหารประจำการนั่นแหละเพียงแต่ซ่อนรูปภายใต้ชื่อนักรบอาสาทหารไทยก็เคยไปรบแบบนี้ที่ลาวยกไปทั้งกองพันแต่ไปในนามนักรบนิรนามโดยการบงการของ CIA อีกส่วนหนึ่งเป็นทหารรับจ้างจริงๆอย่างทีม Blackwater ที่รับจ้างอเมริการบในหลายสมรภูมิอย่างปัจจุบัน 2. การที่อเมริกาประกาศว่านี่คือสงครามของฝ่ายประชาธิปไตยกับเผด็จการก็เหมือนอดีตที่อเมริกาบอกว่านี่คือสงครามของประชาธิปไตยกับพวกสังคมนิยมนั่นแหละครับมันเป็นสงครามวาทกรรมไปพร้อมๆกันมันน่าแปลกใจที่ฝ่ายก้าวหน้าไทยที่อิงแอบลัทธิสังคมนิยมทำไมมองเกมอเมริกาไม่ออกหยุดโลกสวยผ่านวาทกรรมแล้วมองที่ข้อเท็จจริงเพราะถ้าเราเรียกร้องแบบโลกสวยก็คือยุติสงครามรัสเซียไม่ควรก่อสงครามแต่ลืมมองอเมริกาและนาโต้คือตัวยั่วยุและตัวจุดชนวนหลัก หรือเราจะมีจุดยืนให้เจรจาทั้งสองฝ่ายดีล่ะอย่าลืมนะครับสงครามนำมาสู่เสรีภาพและการเจรจาไม่ยิงกันจนสุดแต้มจะไม่มีการเจรจาแบบจริงจังแล้วเจรจาก็จะนำมาสู่ข้อตกลงการแทรกแซงข้อตกลงละเมิดข้อตกลงก็จะนำมาสู่สงครามในที่สุดอีกครั้งมันก็วนเวียนเป็นวัฏจักรแบบนี้มาเองท้ายสุดผมอยากให้ดูตารางที่อเมริกายกทหารไปรุกรานประเทศอื่นเขาบ้างตอนนั้น UN EU NATO ทำอะไรกันอยู่แล้วก็ติดแฮชแท็กนะครับบอกว่าฝากอีกนิดเต้พระราม 7อ่านข้อแรกดีๆส่วนตารางที่ทางด้านคุณตั้มพิชิตชัยมงคลนั้นแนบออกมาบอกว่า USA ก่อสงครามทั่วโลกคือเม็กซิโกพ.ศ. 2383 ถึง 2385 สเปนพ.ศ. 2441 ฟิลิปปินส์ 2442 ถึง 2445 เยอรมัน 2460 ถึง 2461 ญี่ปุ่น 2487 ถึง 2488 เกาหลี 2493 ถึง 2495 กัวเตมาลา 2497 คองโก 2497 เวียดนาม 2498 ถึง 2518 อินโดนีเซีย 2501 คิวบา 2505 ลาว 2507 ถึง 2516 กัมพูชา 2512 ถึง 2513 เอลซัลวาดอร์ 2523 เลบานอน 2526 ถึง 2527 ปานามา 2532 โซมาเลีย 2536 และ 2551 ถึง 2555 บอสเนีย 2537 ซูดาน 2541 ยูโกสลาเวีย 2542 อัฟกานิสถาน 2544 ถึง 2564 อิรัก 2546 ถึง 2554 ลิเบีย 2553 ถึง 2554 ซีเรีย 2558 ถึง 2561 เยเมน 2562 นี่แหละครับ นี่คือสิ่งที่คุณตั้มพิชิตชัยมงคลได้ให้ข้อมูลเอาไว้ ก็ฝากกันไว้นะครับคุณผู้ชมว่านี่มันคือสงครามเจ้าเล่ห์หลุมพรางของพวกโลกสวยนั่นเองครับ